คุณเบื่อแล้วใช่หรือไม่ กับการเล่นการ์ดโปเกมอนคนเดียว ไม่มีเพื่อน อยากเล่นอะไรที่มันพัฒนามากกว่านี้หรืออะไรแข่งขันกับตัวเอง วันนี้ช่อง COPTER_COPY ขอนำเสนอ รูบิค ใช่ รูบิค แต่นี่ไม่ใช่รูบิคธรรมดา นี่คือรูบิคจากแบรนด์ MOYu 3M 2020 หรือ ML 3M นั่นแหละ เมื่อคุณเปิดกล่องมาแล้ว คุณจะพบกับกล่องสีฟ้า และด้านในนั้นจะมีไขควงที่เอาไว้ปรับความแน่นหลวม แล้วก็กระดาษที่เอาไว้บอกวิธีการเล่นดังนั้นพร้อมกับแถมที่ตั้งตา MOYu มาอีกหนึ่งอันใช่ที่ตั้งรูบิคนั่นแหละ แต่ไฮไลท์ของวันนี้เนาะคือรูบิคแบรนด์ MOYu ที่ติดสติกเกอร์ MOYu ภาษาอะไรก็ไม่รู้จีนหรือญี่ปุ่นนะครับ แต่ที่รู้นี่ก็คือรูบิคแม่เหล็กไฟฟ้า ทุยแม่เหล็กนั่นแหละ ที่ผมออกมานำเสนอ เพราะรูบิคนั้นสามารถช่วยเราในการคอจุดวจุดยอจุด ที่ย่อมาจากคิดวิเคราะห์แยกแยะนั่นแหละครับผม ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างหรือช่วยอะไรบ้างเนี่ยก็ไป search หาดูได้นะครับผม ถ้าหากจะซื้อตามผมเนี่ยก็ขอแนะนำให้ซื้อ RH 3M นะครับผม ที่ผมซื้อมาก็คือ ML 3N แต่แนะนำให้ซื้อ RH 3N ไม่มีปักตะกร้านะจ๊ะไปละ